ห้างเนี้ยผมมานะผมปิดตาเดินได้เลย ปังเลย <laughs> ตัดผมอ่ะก่อนที่ส้มตัดให้ผมผมก็มาตัดที่นี่เนี่ยร้านเนี้ย ช่างเนี่ย ตัดผมโคตรเก่ง ที่นี่พาสุนัขมาได้ด้วยนะแต่ต้องมีรถเข็นถ้าสมมุติเขาเข็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราบอกหูลูกน่ารักมากเลยนี่ได้พ่อหรือได้แม่มานี่ฮายนะ <laughs> เป็นซุปเปอร์ที่มาทุกวันไม่เคยเหมือนเดิมเลยของถูกย้ายทุกวัน สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ท่านผู้ชมเดาไม่ถูกใช่ไหมผมอยู่ที่ไหน แต่ผมอยู่ที่ห้าง Paradise นะครับทำไมผมถึงเลือกมาห้างนี้ประจำท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้ว ใครมาเดิน Paradise จะรู้ดีเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Jas โซฟานะครับ ผมมาดูโซฟาไว้ไปใส่บ้านของผมนะครับ ตอนนี้ก็โหหลายชุดเลย แต่ว่าแวะมาดูเฉยๆวันนี้เราอยู่กันที่ Paradise ผมมีเหตุผลนะ ผมมาเที่ยวห้างเนี้ยประจำนะครับโอ้โหบ่อยมากนี่คือห้างที่ผมมาบ่อยที่สุดแล้วแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีจุดดีอย่างหนึ่งคอนเซปต์ของห้างนี้นะครับคือ living in harmony living in harmony คืออะไรครับคือทำให้เราเหมือนแบบ happy กับชีวิตอะเดินมาแล้ว balance ทุกอย่างมันครบนะครับอย่างที่ผมบอกไม่ใช่ว่าแค่ของที่ที่นี่เขาดีต่อสุขภาพนะครับแต่สุขภาพจิตเราในการมาเดินห้างผมถึงชอบนะครับอย่างเช่นมาเสร็จปั๊บจอดรถง่ายมีที่จอดรถสองชั่วโมงไม่เสียตังค์เพิ่มแต่จอดได้แค่สองชั่วโมงคือเข้าจอดชั้นหนึ่งมีที่จอดง่ายไม่ต้องซุปเปอร์คาร์ไม่ต้องอะไรเข้ามาเสร็จปั๊บหาที่จอดรถง่ายแต่จอดได้แค่สองชั่วโมงก็ให้เรามาซื้อของมาหาหมอมาอะไรอย่างนี้ก็ตามเดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องหาหมอนะครับแป๊บเดียวสองชั่วโมงเสร็จผมจอดที่นี่ประจำไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลยนะครับแถมถ้าสมมติเราจะจอด สี่ห้า ชั่วโมงแล้วก็วนขึ้นไปจอดได้ก็หาที่จอดรถไม่ได้ยากที่นี่เข้ามาก็รู้สึกสุขภาพจิตดีแล้วพอเดินเข้ามาในห้างแอร์เย็นนะครับหลังๆผมเริ่มเห็นห้างแบบร้อนอะแต่เนี้ยแอร์เย็นคนก็ไม่ได้แน่นแออัดนะครับคนกำลังดีทำให้เราเดินซื้อของด้วยหูที่เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวฟังเรียงจังยังยังยังตลอดนะครับนี่คือสองอย่างและอย่างที่สามคือผมรู้สึกว่าผมเดินมาเขามีเพลงเปิดเบาๆมีของเกี่ยวกับสุขภาพให้เราเดินไปซื้อกินข้าวก็ดีต่อสุขภาพหลายๆร้านเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าผมมาพาราไดซ์อ่ะทำไมผมถึงชอบผมลองนับกันเล่นๆนะเพราะว่าผมอยู่ละแวกนี้มาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วจะสิบปีแล้วแถวเนี้ยผมว่าผมมาเดินที่เนี่ยบ่อยที่สุดพนักงานทุกคนก็จะต้องขับรถให้ผมมาที่นี่มากับเดียมากับแฟนก็มาที่นี่ซื้อของไปทำกับข้าวก็ซื้อที่นี่วิลล่าข้างล่างมากินข้าวนี้บ่อยมากผมลองนับเล่นๆน่าจะประมาณไม่รู้ถึงพันหรือเปล่าก็ไม่อยากพูดไปแต่แน่นอนอ่ะคือที่นับกันเล่นๆคือเจ็ดร้อยอ่ะชัวร์เจ็ดร้อยขึ้นอ่ะที่ผมมาเดินห้างเนี้ยท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันการใช้ชีวิตอ่ะผมว่าสิ่งสำคัญที่ผมให้กับผมและคนในครอบครัวคนในครอบครัวผมมันไม่ได้มีแค่ผม แล้วก็น้องสาวผมนะ คนในครอบครัวผมก็คือมีทีมงานผมด้วย ส้มเจมแจ็คอัพ แล้วก็มีเดีย มีครอบครัวเดีย มีอะไรเงี้ย รวมกันแล้วก็เพื่อนผมที่เป็นแบบกลุ่ม circle ผม ผมจะทำแบบว่าคนสนิทของผมจะอยู่ในวงกลมผมอ่ะเนี่ยคือคนในครอบครัวผม ผมว่าเรามาเดินเรามาทำอะไรกันที่เนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตมันดี แล้วผมว่าที่ผมให้ความสำคัญคือมันไม่ใช่แค่แบบเราอยากมาซื้ออะไรที่ราคาดีสุดเลยอะซื้ออะไรแล้วแบบรีบมาซื้อแล้วต้องไปแย่เรามาที่เนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตดีจริงนะเว้ยผมลองแนะนำให้ท่านผู้ชมลองมาเดิน สังเกตไหมว่าพ่อแม่เราจะชอบมาเดินห้างนี้ เพราะเขาจะมีเบิดตลาดข้างล่าง ซื้อของแต่ผมว่า vibe ที่เนี่ยมันดี Homepro ที่เนี่ยครัวเราอะไรหลาย ๆ อย่างก็ซื้อที่นี่เหมือนกันเนี่ยผมก็จะมาซื้อของ Homepro ที่เนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าโอเคมาก พนักงาน Homepro ที่นี่ดีนะทีวีอ่ะเดี๋ยวผมพาลงไปดูทีวี สวัสดีครับ นี่เห็นไหมเข้ามาเสร็จปั๊บเขาว่าดีมารยาทดีมาก เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เหมือน Homepro อื่นนะเว้ยที่เนี่ยมันสบายอ่ะเรามาดูของที่นี่ประจำเตาแก๊ส hood ก็ซื้อที่นี่ เครื่องปั่นกับหม้อหุงข้าว กูมานั่งคิดดูไอ้เหี้ยกูซื้อของที่นี่เยอะมากเลยนะเว้ยไอ้เตานี้ด้วยปั๊มน้ำที่กรองน้ำ shower ก็ซื้อที่นี่เหมือนกัน ห้างเนี้ยผมมานะผมปิดตาเดินได้เลย ปังเลย <laughs> สวัสดีครับ สุขภัณฑ์ก็ซื้อที่นี่ เนี่ยพวกไฟพวกอะไรผมก็มาซื้อที่นี่เอาจริงๆผมมาเดินห้างนี้จนคนแม่งคิดว่าผมเป็นเจ้าของห้างแล้วมั้งเนี่ยเดินบ่อยมาก แต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแผนกทีวี คิดดูดิว่ามาเดินที่นี่บ่อยอ่ะจนผมอ่ะสนิทกับไอ้คนขายทีวีแล้ว Homepro เนี่ยเป็น Homepro ที่เดินสบายมาก ช่วงนี้โปรโมชั่นก็ดี คุยได้ Homepro เนี่ยเนี่ยผมจะมาดูทีวีที่นี่ประจำท่านผู้ชม พี่เขาหา จี สาม ให้ผมได้ปะ
G สามไม่มีเลยพี่มันจะมี จี โฟร์ หมดเลย
ที่ผมให้พี่อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงพี่พี่นัทไหม
เออพี่นัทอ่ะเขาหาให้
อ่า
จี สาม อ่ะท่านผู้ชมเนี่ยอยากมาซื้อทีวีผมแนะนำให้มาที่นี่กันนะ พวกพี่เขาจะชอบหาช่วงเวลาถูกให้เรา เนี่ยโคตรดีเลย ประจำหาของตกสต็อกไปแล้ว หาของราคาถูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งซื้อนะพี่ สองเดือนหน้ามันจะมีเอ็กโปอะไรเงี้ยเขาจะไอ้นั่นตลอดไลน์มีไลน์อ่ะคนชอบเดาว่าเสื้อขาวผมซื้อที่ไหนอะซื้อที่นี่ไอ้เสื้อขาวพี่มีกี่ตัวนั่นน่ะน่าจะมีเป็นร้อยซื้อที่เนี่ย
เยอะมาก
ซื้อที่นี่ตลอดเดี๋ยววันนี้ซื้อเสื้อด้วย ถ้ากูใส่เนี้ยจะเท่ปะ
ดูเป็น เหมือนเพิ่งลงเครื่องมาจากอเมริกา
กูชอบผ้าอย่างงี้
อ่ะ
ทำไมมันดูใหญ่นะ ผมมันเป็นคนแปลกนะเพราะว่าผมอะอ้วนขึ้นใช่ป่ะแต่ขาผมอะผมเป็นคนขาเล็กดูดิ แล้วก็ช่วงเนี้ย ช่วงสะดือลงมาถึงเป้าอะมันไม่ได้ยาว ยาวแค่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมใส่กางเกงที่ไซส์มันใหญ่อะมันจะเป็นกางเกงอย่างเงี้ยดูดิ เห็นไหมมันจะหลุดตูดแล้วผมเป็นคนไม่มีก้นผมเลยต้องซื้อกางเกงไซส์ M เนี่ย ผ้านี้สบายว่ะ อยากรู้ไหมว่า ผมเคยใส่บ็อกเซอร์ คือผมมาเดินห้างนี้เป็นเหมือนหลังบ้านผมอะคือผมมาเดินบ่อยผมชอบห้างนี้ขนาดที่บางทีผมแค่จะมาซื้อของแป๊บเดียวผมออกมาจากบ้านเลยไม่ได้คือผมใส่บ็อกเซอร์มามาเดินห้างเนี่ยตลกอะแล้วรู้ไหมท่านผู้ชมบ็อกเซอร์ที่ท่านผู้ชมเห็นผมใส่เยอะที่สุดอะผมซื้อบ็อกเซอร์ที่นี่ตำนานบ็อกเซอร์ ลายคุ้นๆไหมเนี่ยลายคุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม <laughs> นี่แหละผมซื้อเป็นแพ็คงี้ไป ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปซื้อยาข้างล่างแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งที่ตอนที่ผมรู้อ่ะเพราะเพื่อนของเดียเขาพาเหมือนคนในครอบครัวเขามารักษาที่นี่ผมก็งงรักษาอะไรที่พาราไดซ์เขาบอกว่าที่เนี่ยดีมากนะเขาเล่า concept ผมฟังผมแบบตกใจเลยว่าโอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะขนาดผมมาบ่อยผมยังไม่รู้เลยว่ามีเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ห้าง Paradise Park นี้นะครับเขามีคลินิกพรีเมียมนะครับจากโรงพยาบาลรามาธิบดี อยู่ในห้างเลยสุดยอด
เปิดเปิดทุกวันด้วย
ใช่เปิดทุกวันนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติบางทีเราอาจจะแบบไม่อยากไปรอคิวไม่อยากไปเดินทางไปโรงพยาบาลอยากมาเช็คร่างกายอยากมาอะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาที่ห้าง Paradise Park ได้เพราะว่าเขาจะมีคลินิกแบบมีหมอจริงๆเลยนะใช่เหมือนหมอเขารวมตัวกันมาเปิดอ่ะคือดีมาก ที่นี่พาสุนัขมาได้ด้วยนะแต่ต้องมีรถเข็นถ้าสมมุติเขาเข็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราบอกหูลูกน่ารักมากเลยนี่ได้พ่อหรือได้แม่มานี่ฮายนะ <laughs> ผมว่าคือเราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างมันอยู่ในโซเชียลมีเดียหมดแล้วอะบางทีเราจะชอบไปในที่ที่เป็นกระแสตลอดเวลาแล้วก็ลืมคำนึงถึงสิ่งที่ใจเราอาจจะต้องการจริงๆก็ได้อันเนี้ยผมมาเป็นคน follow ใจไม่ค่อยตามกระแสคือผมอยากทำอะไรผมจะเอาตามที่ใจผมแบบ happy อะแล้วผมมาเดินห้างเนี้ยใจผม happy แต่ผมเลยมองดูบางทีคนอาจจะไม่ค่อยมาที่นี่กันเยอะอะตอนแรกๆอะก่อนที่เขา renovate ใหม่อะผมว่าเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีกระแสอะไรแต่มันเป็นที่ที่แบบมั่นคงตลอดสบายใจอะนึกออกปะผมมาห้างเนี้ยผมสบายใจตลอดเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยร้านขายยาฟาร์แม็กอะใหญ่มากอะ ท่านผู้ชมอยากซื้อยาอยากซื้อรถเข็นอะไรดูแลคนสูงอายุที่บ้านลูกอะไรเงี้ยร้านขายยาอย่างเงี้ยสบายใจเลยแต่นี่คือที่ผมอยากจะมาโปรโมทให้ท่านผู้ชมดูรามาธิบดี Health Space นะครับเป็นคลินิกที่มีหมอจริงๆจากโรงพยาบาลรามามาดูแลเลยนะครับใหญ่มากเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู เนี่ย
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับถ้าสมมุติเราป่วยเป็นอะไรอยากมาเช็คสุขภาพคนแก่นู่นนี่ก็มาที่นี่แทนที่จะไปโรงพยาบาลรามาฮะฟีลนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ทั่วไปตรวจทั่วไปได้เลยครับ
ตรวจทั่วไปได้เลยเนี่ย
ยกเว้นฉุกเฉิน emergency นะพวกยังไม่ได้รับ
เจ๋งมาก
ไปหนูไม่พาพี่ไปโรงพยาบาลแล้วมาที่นี่
เออมาที่นี่ง่าย เนี่ย เหมือนเอาส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเล็กๆมาไว้ที่นี่อ่ะมาตรวจทั่วไปอ่ะเป็นหวัดเป็นไข้ปวดนู่นปวดนี่มาเช็คที่นี่ก่อนถ้าเป็นอะไรหนักหนามากเขาก็จะส่งลงเราไปโรงพยาบาลแต่คือมารักษาทั่วไปเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาล work มากอ่ะมากินข้าวมาหาหมอกินข้าวดูหนังกับบ้าน มีหมอสูด้วยเหรอครับ
มีครับ
นี่มีตรวจภายภายในสุภาพสตรีด้วยนะ
เด็กตรวจทั่วไปยกเว้นแผนก
แบบหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ตาตาหูคอจมูกฟันไม่มี
อ๋อถ้ามีตานี่ดีเลยนะ
ใช่ใช่มันไม่มีที่ แล้วก็ทำคลื่นหัวใจ อี เค จี ได้
ที่นี่ อี เค จี ก็ได้เหรอ
ได้ครับ
ที่นี่มี อี เคจี
แต่ไม่มี
ด้วยมีเอ็กซเรย์ด้วย
พวกวิ่งสายพานอะไรเงี้ยในห้องเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ข้างใน
อ๋อโอเคครับ นี่ไง
ก็มีห้อง
เนี่ยมีห้องเอ็กซเรย์
ฝังเข็มแพทย์แผนจีน
เดี๋ยวคราวหน้ามาฝังเข็มที่นี่ดีกว่าเนี่ยเอ็กซเรย์แล้วก็ห้องอัลตราซาวด์ มีห้องมีแมมโมแกรมตรงนั้นเออครบเลยอะคือ
ที่เดียวจบ
ที่เดียวจบ
เข้ามาดูกันนะครับอันนี้จะเป็นห้องห้องแลบแลบ
ห้องแลบครับ เนี่ยห้องกายภาพ เนี่ยมากายภาพที่นี่ได้นะเนี่ย ดูดิ สะอาดด้วย
อันนี้จะเป็นห้องที่ฝังเข็มกับครอบแก้ว
เดี๋ยวผมต้องมาห้องนี้เพราะผมชอบฝังเข็มฝังเข็มครอบแก้วสบายเลย
หมอคน
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เห็นไหมท่านผู้ชมถึงแม้เขาจะตั้งชื่อว่ารามาธิบดีคลินิกพรีเมียมอ่ะผมว่ามันก็คือเอาโรงพยาบาลย่อมาไว้เลยเพราะว่าถ้าเป็นตรวจทั่วไปอ่ะที่นี่คือของครบเลยนะมีห้องแลบอีกต่างหากเนี่ย เขาจะมีห้องแลบเอาไว้เช็คนู่นเช็คนี่เขาตรวจเลือดตรวจอะไรอย่างเงี้ยก็มาเช็คที่นี่ได้ผมว่านี่คือจุดสำคัญเลยเผื่อท่านผู้ชมแบบรู้สึกว่าเออบางทีเราป่วยเล็กน้อยมีปัญหาอะไรที่เราแบบไม่ได้เป็นหนักอ่ะไม่ได้เป็นโรคประจำตัวหนักๆอะไรเงี้ยก็แวะมาที่นี่ได้มากินข้าวมาที่ห้างแวะมาโรงพยาบาลกลับบ้านมันสะดวกมากแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอืมกระตือรือร้นการมาหาหมอมากขึ้นผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่มันน่ามหัศจรรย์มากนะบางทีอ่ะด้วยการที่เราไปโรงพยาบาลผมยังคิดเลยที่บางทีปวดท้องท้องเสียเงี้ยขี้เกียจไปโรงพยาบาลเพราะต้องไปรอนานแบบโอ้โหแบบออกนอกลู่นอกทางเพื่อจะไปโรงพยาบาลอ่ะทนไปก็ได้ซื้อของซื้อยามากินเองก็ได้แต่อย่างเงี้ยดีแวะมาห้างมาหาหมอหาหมอเสร็จปั๊บเดินซื้อของต่อกินข้าวกลับบ้านได้มันเป็นอะไรที่ผมว่ามันมาง่ายขึ้นทำให้เรากระตือรือร้นที่จะมาหาหมอได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้คือสำคัญมากท่านผู้ชมมีลิฟต์พาขึ้นมาถึงนี่เลยลิฟต์อยู่นี่เองขึ้นมาเสร็จปั๊บเดินมานี่ได้ดูแลดีนะครับก็ลองมาดูได้ตอนผมรู้เนี่ยผมตกใจมากนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมานี่บ่อยมากนะเว้ยแต่คือไม่ได้แบบมาคลินิกนี้แต่ตอนนี้ตั้งแต่ผมรู้มานะมาประจำเลย แล้วก็ชั้นเนี้ยนี่คือชั้นสามนะครับไม่ได้มีแค่ร้านยาแว่นท็อปเจริญหรือว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีนะแต่ชั้นเนี้ยที่เขา renovate ใหม่แต่ก่อนจะเป็นแบบขึ้นไปตรงนี้จะเป็นโรงหนังแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารน่ะพอเขา renovate ใหม่เสร็จปั๊บเนี่ยเขาทำให้ชั้นเนี้ยเข้ากับคอนเซ็ปต์เขาเลยนะการใช้ชีวิตกินดีอยู่ดีสุขภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำชั้นเนี้ยให้เป็นที่ที่เรามาออกกำลังกายมาผ่อนคลายมาแบบนั่งอ่านหนังสือติวหนังสือได้หมดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิมีแสงธรรมชาติลงมาแต่เราเห็นหลายห้างนะที่มีแสงธรรมชาติแบบเนี้ยร้อนแต่เนี้ยไม่ร้อนเลยเย็นแล้วผมเป็นคนขี้ร้อนมากนะนี่ไม่ร้อนเลยเย็นแล้วตรงนี้ดูดิสงบมากเนี่ยท่านผู้ชมอยากมาออกกำลังกายอยากมาดูแลสุขภาพอยากมาผ่อนคลายแวะมาชั้นสามที่ Paradise Park ได้เลยนะครับเนี่ยหมอฟันเนี่ยคลินิกเสริมความงามครบ ครบเลยไปเราลงมาดูชั้นล่างกันดีกว่าครับ แล้วเผื่อแบบพวกวัยรุ่นวัยรุ่นที่มาเนี่ยบางทีคิดว่าโอ้โหมันไม่มีอะไรเลยนอกจาก wellness ใช่ไหมไม่ใช่นะครับสตาร์บัคก็มี Studio เซเว่น iPad ส้มก็ซื้อที่นี่ iPad ผม iPad Pro ผมกับส้มซื้อที่นี่ Asia Book แต่ก่อนผมชอบอ่าน magazine ซื้อที่นี่ประจำช่วงหลังไม่ได้อ่านละ พนักงานสตาร์บัคเนี่ยน่ารักนิสัยนะนิสัยน่ารักมากเดี๋ยวหาผมไปมอบพนักงานสตาร์บัคอีก นิสัยดี นี่ไง Studio เซเว่น ซื้อที่เนี่ย แต่ก่อนผมมาที่เนี่ยคือตั้งแต่สมัยผมเรียนบางกอกพัฒนาตรงซอยลาซานแล้วผมก็จะมาห้างเนี้ยประจำแต่ก่อนเขาจะชื่อว่าห้างเสรีเพราะว่าเสรีเซ็นเตอร์จะขายพวกของคอมอ่ะผมก็จะชอบมาเดินซื้อเกมซื้อคอมซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นไปเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเหมือนให้มันเป็นเหมือนตลาดเสรีไปข้างล่างสักพักมาเป็น Paradise Park แต่ตลาดเสรียังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเนี่ยมีร้านสีฟ้าผมก็กินประจำร้านเนี้ยอยู่ตรงนี้ Salad Factory ฮาจิบังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอาหารกินทั่วไปอ่ะร้านนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกแบบขายเสื้อผ้าขายของอะไรเงี้ย Coffee Bean by Dao ท่านผู้ชมที่ตอนแรกผมบอกว่าอยู่ใกล้ๆสตาร์บัคตอนนี้เขาย้ายขึ้นไปชั้นสามแล้วชั้น wellness อ่ะผมมาจีบกับเดียครั้งแรกก็ที่นี่ Coffee Bean by Dao ท่านผู้ชมผมบอกเลย Paradise Park จ้างถูกคนนะมันโปรโมทห้างเนี้ยเพราะผมมาใช้จริงเยอะด้วยคือชีวิตผมหลายส่วนของชีวิตอะผูกไว้กับห้างนี้นะมากินข้าวกับเดียตอนแรกก็กิน Coffee Bean by Dao เนี่ยคือชั้น G นะครับตอนนั้นก็จะมี Villa ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรามาซื้อของประจำแล้วพอเขา renovate ใหม่อะเขาจะมีร้านดีๆเพิ่มขึ้นไปเยอะมากนะครับตอนนี้มีบาร์บีคิวพลาซ่ามีลักกี้สุกี้คนกินเยอะทุกวันเลยแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับผม happy มากเพราะมี Maguro เดี๋ยวผมจะไปกินกันด้วยวันนี้นะครับผมจะบอกให้ว่าชั้นเนี้ยเป็นชั้นที่ผมมาบ่อยที่สุดผมทำอะไรบ้างรู้ไหมเดี๋ยวผมพาเดินตามรอยไหมไปก่อนพาไปดูตลาดเสรี ผมจะจอดรถตรงนี้มันจอดฟรีสองชั่วโมงเข้ามาเสร็จปั๊บไม่ต้องขึ้นอะไรเลยตรงเข้ามารับบัตรอีกอันหนึ่งจอดได้เลยประตูหกท่านผู้ชมข้างซ้ายจะเป็นแบบที่เซียนพระข้างขวาผมจะซื้ออาหารลูก้าซื้อที่นี่กับยากันพยาธิกับหมัดของลูก้าจะซื้อที่นี่ประจำของเล่นลูก้าซื้อที่นี่ผมจะต้องมาซื้ออาหารเพราะหมาผมอ่ะมันคือพันธุ์ซามอยเดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้ดูก็ได้ตัวมันใหญ่มากสี่สิบโลอ่ะมันกินอาหารทีอย่างกับแบบอือหือคือกินเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาซื้ออาหารหมาที่นี่แล้วบอกฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาเข็นหลังจากนั้นผมจะเดินขึ้นมาฝั่งซ้ายเนี่ยร้านเพื่อนเดียขายเพชรเพื่อนเดียตรงเนี้ยขายเพชรร้านนี้ แล้วผมอ่ะก็จะเดินไปฝั่งขวาสุดไปวิลล่าซื้อของกลับไปทำกับข้าวผมซื้อวิลล่าที่ สามสี่ ครั้งอ่ะซื้อประจำพอซื้อของที่วิลล่าแล้ววิลล่านะมาทีไรเปลี่ยนของตลอดสลับที่เหมือนให้เรารู้สึกว่าอ้าววันนี้แปลกใหม่เว้ยหาของใหม่ feel เนี้ยสนุกดีผมก็จะไปซื้อของวิลล่าเสร็จปั๊บพอซื้อของวิลล่าเสร็จเราก็จะไปกินข้าวบางทีก็กินเนี่ย Maguro บางทีก็กินโอโตยะแล้วแต่พอกินเสร็จปั๊บบางทีก็กิน เอส แอนด์ พี หรืออาจจะขึ้นไปกินสีฟ้าเมื่อกี้หรืออาจจะขึ้นกลับไปกิน Coffee Bean by Dao ก็ได้แล้วปิดท้ายเราจะต้องมาแวะสเวนเซ่น นี่ประจำแล้วพนักงานสเวนเซ่นนะคนเดิมชอบผู้ชายอ่ะชอบขอถ่ายรูปอีกชอบขอถ่ายรูปมาทีไรก็จะชอบขอถ่ายรูปใช่ที่นี่ดีเนี่ยแหละนี่คือห้างที่แบบผม happy มากแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดเสรีกัน แล้วเราชอบไอ้นี่ด้วยนะจำได้แต่ก่อนเราจะกินยาโยอิตรงเนี้ยกับ เอ็ม เค อ่ะ ตลาดเสรีนะท่านผู้ชมเราเป็นคนไทยอ่ะบางทีเรากินร้านพวกนี้เสร็จปั๊บอ่ะซื้อกลับบ้านเราต้องซื้อขนมไทยไอ้หนุ่ยชอบมากเดียก็ชอบแม่พ่อแม่เดียก็จะชอบแม่ผมก็จะชอบมาซื้อของที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะต้องพามาเดินแล้วก็ซื้อพวกแบบนมชั้นบ้างแกงเขียวหวานอะไรมีหมดเลยตรงนี้ ตอนเด็กกูชอบกินสาคูนี้มากที่กินกับพริกอ่ะตอนนี้โตแล้ว เนี่ยแกงเขียวหวานที่นี่อร่อย ผมชอบกินมากขนมจีนแกงเขียวหวานแล้วพ่อผมก็ชอบมาซื้ออย่างเงี้ยสลัดแบบเขาเรียกอะไรนะสลัดโลที่มันพันในแป้งข้าว ซิสเลอร์ที่เนี่ยดีมากที่เนี่ยดีมากผมแนะนำให้มาทานนะครับถ้าใครชอบกินซิสเลอร์มาทานที่นี่ตรงตลาดเสรีอร่อยมาก แบบสะอาดดูแลดีมากอีกที่นึงอ่ะจะได้ไหม งงมากผมต้องโทรไปฟ้องส้มตอนดึกว่าแย่มากเป็นประสบการณ์ที่แย่มากกว่านั้นแต่ที่เนี่ย the best ฮัวเซ็งฮงที่นี่ก็อร่อยวันเกิดพ่อเดียทีไรปากีที่นี่ประจำคือถ้าไม่มีห้างพาราไดซ์นี่คือความทรงจำแม่งหายไปเยอะมากเลยนะตอนที่เขา renovate ใหม่ผมตกใจมากเลยผมนึกว่าเขาจะปิดอ่ะ ผมกลัวมากเลยแต่เขาดีแล้วที่เขา renovate แล้วมันดีขึ้นด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าผมว่าเขาแบ่งสัดส่วนได้ดีขึ้นแล้วก็ทำเพราะว่าที่เนี่ยคนส่วนมากจะมาเดินอ่ะเขาต้องการ feeling สบายแล้วก็สุขภาพที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นพอเขาแบ่งสัดส่วนแล้วทำให้มันเป็นสุขภาพชัดเจนขึ้นอ่ะมันดีมันแบบ perfect เลยแต่ที่ผมจะบอกคืออย่ามาคิดว่าห้างนี้เป็นแค่ห้างสุขภาพแต่เขายังมีของอย่างอื่นที่ผมเชื่อว่าคนที่ไปห้างอื่นชอบไปอ่ะมีด้วยมี Homepro ที่ผมมาประจำนะครับมีสตาร์บัคมีวิลล่ามี Maguro เงี้ยเดี๋ยวไปกิน Maguro กันดีกว่าหิวละเนาะ ผมรู้นะเรื่องผมกับเกาหลีอ่ะแต่ผมชอบมาซื้อของร้านนี้เหมือนกันมันเป็นของเกาหลีอาหารเกาหลีมาอร่อยไง เนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็จะมาทานร้าน Maguro ประจำคือก่อนที่เขา renovate Maguro ยังไม่ได้มาเปิดพอเขา renovate เสร็จปั๊บเนี่ย Maguro มาเปิดมันทำให้แบบผมไม่ต้องไปแบบไกลๆอ่ะผมก็มากินที่นี่ได้นะครับตั้งแต่เปิดมาผมกินนี่นะหกเจ็ดครั้งแล้วเนี่ยเอออร่อยไปเดี๋ยวผมไปทานก่อนนะแล้วเดี๋ยวออกมาออกมาเดี๋ยวไปคลองถมชั้นสองนะครับไป ผมชอบทาน ร้าน Maguro เพราะว่าจริงๆจากแต่ก่อนอ่ะเดียเป็นคนชอบชวนผมมากินจนแบบผมกินไปเออผมก็เริ่มชินหลังๆมาผมก็ทานไปเรื่อยแล้วก็เราเคยไปเป็นลูกค้าของร้าน Maguro ด้วยนะครับก็กินจนชินแล้วอ่ะแล้วพอมาเปิดที่ Paradise Park มันใกล้บ้านผมผมเลย happy มากเมนูที่ผมกินประจำเลยก็จะมีปลาหิมะย่างเกลือคือร้านอาหารเนี้ยไม่ได้ถูกนะแต่ผมว่าปลาหิมะย่างเกลือคุ้มราคามากแล้วก็มีซูชิหลายๆอย่างที่ดีถ้าใครชอบกินแซลมอนที่นี่ผมก็แนะนำแล้วก็ผมบอกเลยอุด้งอุด้งร้อนอุด้งเย็นที่เนี่ยโอ้โหอร่อยมากวันนี้ก็เราสั่งอาหารไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามากินกับทีมงานนะครับแต่ถ้าใครผ่านมาแถวนี้หรืออยากแวะมาอย่าลืมว่าที่เนี่ยก็มีร้าน Maguro เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูวิลล่าแล้วก็คลองถมจบเลยห้างเนี่ยคือ ห้างที่ตอบโจทย์ทุกอย่างของผมนะครับผมมาที่นี่ผมสบายใจแล้วมันเป็นห้างที่ถ้าใครชอบดูแลสุขภาพหรือให้ความสำคัญกับสุขภาพผมบอกเลยว่าห้างนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนแต่ผมขอเผื่ออะไรไว้นิดนึงว่าถึงแม้คุณไม่ได้อยากดูแลสุขภาพคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องสุขภาพหรืออะไรก็ตามอ่ะแล้วคุณมาที่เนี่ยผมรับรองว่าคุณจะสนุกเหมือนที่คุณไปที่อื่นแต่สุขภาพคุณก็จะดีขึ้นอย่างน้อยสุขภาพจิตคุณก็จะดีขึ้นเชื่อผมเพราะว่าผมมาที่เนี่ยมันเหมือนเหมือนได้มันเดินในสวนเซนน่ะมันผ่อนคลายมากอ่ะมันไม่รู้สึกอึดอัดเจอคนอย่างเงี้ยส่วนมากคนที่เรียกมารยาทก็ดีคนเดินในห้างเนี้ย คนสูงอายุก็ดีนะครับวัยรุ่นอะไรเขาก็เขาก็จะเงียบเขาก็จะดีไม่ได้แบบโฉงฉางเสียงดังอะไรเงี้ยที่เนี่ย work มากท่านผู้ชมลองมาดูสักครั้งนึงแล้วคุณจะติดใจครับเชื่อผมตั้งแต่จอดรถยันเข้ามาเดินห้างอ่ะ อย่างอื่นยังไม่มานะครับท่านผู้ชมเราสั่งไปเยอะมากนะครับแต่ว่าอันนี้เซตซูชิก็มาแล้วนะครับเซตซูชิของที่ Maguro เนี่ย work มากนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินโอโทโร่ให้ท่านผู้ชมดูนะอร่อยจริงๆ สดมาก เนี่ยท่านผู้ชมชิลที่เนี่ยจอดรถเลยสบายเผื่อคนที่ไม่มีรถนะท่านผู้ชมที่เนี่ยเข้าหน้าห้างตรงเนี้ยเขาจะมีแบบยามเขาคอยเรียกแท็กซี่ให้เราจะเรียกแกร็บมาก็ได้เราจะเรียกแท็กซี่ให้ยามเขาคอยเรียกแท็กซี่ให้ดีมากที่เนี่ยไม่ให้มาแบบไม่มีสิทธิ์มาเป็นเหมือนแบบไม่ไปอ่ะยังไงก็ต้องไป ที่เนี่ย work นะครับเขาจะดูแลดีบอกเลยว่ารปภที่เนี่ยมีมารยาทดีดูแลดีนะครับแล้วก็ทำงานดีด้วยไปเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ทีมงานมากินด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วิลล่าและคลองถมเออใช่มีจุดเรียกแท็กซี่ผู้สูงอายุด้วยท่านผู้ชม กล้ากล้าอร่อย ตัดผมอ่ะก่อนที่ส้มตัดให้ผมผมก็มาตัดที่นี่เนี่ยร้านเนี้ย ช่างเนี่ย ตัดผมโคตรเก่งเนี่ยมากินร้านนี้ มีคุณลุงแกซ่อมนาฬิกาอยู่ตรงนู้นนะ ก็ work อยู่ นี่ร้านยาร้านนี้เราก็ซื้อประจำ <laughs> เนี่ย มาเนี่ยดีมากแล้วก็นี่สวัสดีครับ อาทิตย์หนึ่งมาห้าวันอะที่เนี่ยเป็นซูเปอร์ที่มาทุกวันไม่เคยเหมือนเดิมเลยของถูกย้ายทุกวัน ของช่องสเตฟานอะเราซื้อที่เนี่ยทุกครั้งเป็นซูเปอร์ที่ผมซื้ออาหารทำกับข้าวกินเองตลอดเลยนะที่นี่มีวิลล่าดีมากเดี๋ยวผมพาไปดูพี่คนนี้ ไม่อยู่ ผมจะพามาดูพี่ที่เป็น butcher ที่เขาตัดเนื้อผมเป็นพี่ผู้หญิงอะดีมากมาบอกเขาได้เขาจะทำเนื้อที่เราอยากได้ เจอกันเย็นนี้ครับเดี๋ยวมา ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเจ็บข้อมือต้องกินยาอะไรครับ
โอ้ย เอาเลยค่ะ ได้ไปจะไปซื้อเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาให้
ใช่จะไปซื้อ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับไปท่านผู้ชม เนี่ยแหละผมใช้จริงห้างเนี้ยผมถึงบอกไงคิดถูกแล้ว ให้ผมมาเนี่ยไปเดี๋ยวพาไปดูคลองถม จริงๆแบบผมก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าผมเดินแล้วผมซื้ออะไรบ้างอะทุกร้านจริงร้านนี้ก็ซื้อตรุษจีนจำได้ป่ะที่เรามาซื้อขนมตรุษจีนมาไว้ที่บ้านแล้วก็ซื้อร้านนี้ตอนนี้กูมีคิดแบบไม่ได้พูดถึงร้านอะไรที่กูไปประจำบ้างบอกว่าอะไรจริงๆมันมีร้านไอติมร้านหนึ่งโคตรอร่อยเลยเขาไม่อยู่แล้วที่ทำแบบเป็นเหมือนมีแบบรสบาวตี้รสมาร์สบาร์รสแพนเค้กรสโดนัทอะไรเงี้ยโห work มาก เมื่อกี้มีพนักงานส่งของ Shopee อ่ะกูเดินอยู่เว้ยแล้วเขาก็แบบเพิ่งกำลังจะไปส่งของเขาบอกพี่ครับโทษนะครับแบบผมเป็น เอฟ ซี พี่ขอถ่ายรูปได้ไหมผมบอกได้ดิคือผมชอบถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เลยใช่ไหมพอเขาถ่ายรูปเสร็จปั๊บอ่ะเขาเป็นผู้ชายโตแล้วนะเขาวิ่งน่ารักมากเลยเว้ยเขาถ่ายรูปเสร็จปั๊บเขาได้รูปเสร็จปั๊บเขาวิ่งท่านี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่แล้วเขาวิ่งอย่างเงี้ย
พอดีไปส่งของพี่
ไม่เขาเขาวิ่งดูเว้ยวิ่งดูไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบมันแค่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมทำอ่ะก็คือแค่ถ่ายรูปอ่ะถ้ามันมอบความสุขให้เขาได้ขนาดนี้ผมก็ happy แล้ว อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งคลองถมนะครับก็มาชั้นสองแล้วก็เดินข้ามสะพานลอยเนี้ยข้ามไปฝั่ง Paradise Place นะครับเขาจะมี art toy เขาจะมีหลายๆอย่างนะครับตอนนี้ก็ลองมาดูกันได้ คือถ้าใครไม่รู้จัก Paradise Place อ่ะก็คือถ้ายกตัวอย่างก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบภาษาคนที่อยู่แถวนี้นะเขาจะเรียกอันนี้คือตึกติวอ่ะตึกที่แต่ก่อนเด็กจะนักเรียนจะมาติวแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว เนี่ยท่านผู้ชมอยากได้ของเล่นพวก Pop Mart art toy อ่ะแวะมาดูที่นี่ได้ แถวนี้ก็จะเป็นแบบอย่างที่ผมบอกอะครับเด็กก็มานั่งติวกันอะไรเงี้ยของเล่นมันจะเป็น feel แบบใครอยากมาเดินเล่นมา chill มาเดินที่นี่ได้นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะไปซื้อของแบบใครเปิดร้านเปิดอะไรอยู่ทำเบเกอรี่ที่บ้านอะไรเงี้ยมาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ All for Baking Supermart เนี่ยแล้วก็ Starbucks เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูห้างที่ส่วนตัวผมมันอยู่ในใจผมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่เสรีเซ็นเตอร์มาเป็น Paradise Park เวอร์ชันเก่าแล้วนี่เป็น Paradise Park เวอร์ชันใหม่นะครับ Living in Harmony นะครับสมชื่อกับคอนเซปต์เขาเลยเพราะว่ามาที่นี่นะครับชีวิตผมก็มี Harmony ตลอดนะครับดูแลเรื่องสุขภาพทำให้สุขภาพใจจิตทุกอย่างดีหมดเลยนะครับแวะมานะครับอยากให้ท่านผู้ชมลองมาดูว่าห้างนี้มีดีหลายอย่างมากนะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับและวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สิบโมงถึงสามทุ่มเลยจริงๆเดินทางสะดวกมากนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองนะครับหรือว่าจะ มาแท็กซี่ลงข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะขับรถมาเองจอดรถง่ายมาก อันนี้คือ เอ็ม อาร์ ที สวนหลวงรเก้านะครับ ประตูทางออกสองนะครับ ถ้าใครมาที่นี่เผลอๆได้เจอผมด้วยนะครับ ไปวันนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายพอดแคสต์กัน ไป สมัยก่อนผมไปแลกตังค์สนามบินเลยนะเว้ยนิสัยไม่ดีได้ rate ไม่ดี นี่แม่ผมจะได้ให้มาซูเปอร์ลิสที่นี่ก็มีซูเปอร์ลิสอย่างที่ผมบอกอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมแม่งมาได้หมดเลยที่เนี่ยมันก็เป็นห้างที่แบบเดินง่ายซื้อง่าย ชิล